นินิวกับอิซาเบลล่า
วันนี้ พี่นิวตันเขาจะขับรถไปเซเว่น หน้าหมู่บ้าน อ้าวไป
ชะลอก่อน
วันนี้มาม้าไปไหนครับ
ไปเซเว่นค่ะชะลอก่อนมีรถไหมคะ
อ้าว ดูซ้ายขวาก่อนนะ อ้าว
มีมีเดี๋ยวรอรถไปก่อนค่ะ
ฮะ
มอเตอร์ไซค์มา
โอเค ไป โอ้วันนี้นิวตันครับ
ขับเอง หนูไปเลนนู้นลูกเลนหนูอยู่ทางนู้นลูกอ่า
ระวังรถลูก โอ้มานะครับ
หน่อยลูกหน่อยเออ
เอาไปดิ
ไป ไปเลย
มันเป็นแนว ถ้าใครใช้ โปรแกรม Excel นะครับ จะเห็นว่าเวลาเราทำ pivot เนี่ยก็คือการย้าย
ขับยากไหม ขับไม่ยากเหรอ โอ้
ไอเดียทางธุรกิจเนี่ย pivot ตัวนี้เนี่ยมันมาใช้
ใช่ต่อไปคือเราจะไปมุ่งหน้าไป เซเว่นหน้าหมู่บ้านนะครับ เอาไหน ไดโนเสาร์เหรอ เอาไหนอีก พอยัง พอแล้วไป รอจ่ายเงิน อะไรนะ ดูนะครับ พี่นิวมาซื้อของเซเว่นของเต็มหลังรถเลย โอ้ ต้องใส่หมวกด้วยใช่ไหมครับ มันร้อนครับ ต้องใส่หมวกครับ ไอ้ เอาใส่ไงเอาใส่อย่างงี้ใส่แบบเท่เหรอ อ๋อหล่อไหม นิวตันหล่อไหม โอ้มีกดเกียร์กดเกียร์ถอยหลังด้วยนะไหนเกียร์ถอยหลังกดยังไงนะกดปุ่มไหน ปุ่มนี้เกียร์ถอยหลัง แล้วไงต่อ อ้าว
แจ็ค
กุญแจหาย
แจอยู่ไหน
กุญแจ เอ้าเราจะกลับบ้านยังไงไม่มีกุญแจเนี่ย
โอ้ของกิน Newton เต็มหลังรถเลย
โอ้มีข้าวมี เต็มเลย
ข้าวด้วย
อ้าวกุญแจอยู่ไหน เอ้าป๊าป๊าบอกให้เอากุญแจออกกุญแจอยู่ไหนซ่อนไว้ไหน เต้นเต้นป๊าป๊าเก็บไว้
ถ่ายรูปให้หน่อย
อืม
เดี๋ยว Newton ไปขับไปจอดตรงนี้อ่า
ดูนะครับการใส่ใส่กุญแจของพี่นิวนะครับ
ปึ๊บ
โอเคใส่ได้ยังครับ
โอเค
อ่า
โอเค
โอเคโอ้สตาร์ทเครื่องแล้วถอยหลัง อ้าวอ่าถอย
ถอยถอยอีกลูกถอยถอยยาวๆมาเลยอ่ะถอย
ถอยหักพวงมาลัยด้วยอ้าวถอย โอเคพอถอยอีก
ถอยอีกนิดนึง อันนี้ต้องเดินหน้าแล้วลูกถ้าหนูเอามา มันพ้นไหมอ่ะโอ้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 เฉียดลูก
พ้นไหมลูก ถอยใหม่ถอยใหม่
ถอย
อ่าถอยถอยเลยเหยียบ อ่าพอพอพอ
ไป เดินหน้าอาม้วน ออกเร็วขอทางหน่อย
ไปเลยไปเลยลูก
เปิดประตูให้หน่อยค่ะ เปิดประตูอ๋อ
อ๋อขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่ะ
ไป
อ่า
วิ่งตามเส้นลูก วิ่งตามเส้นไปวิ่งตามเส้นไป นี่เส้นน่ะวิ่งตามเส้นไปโอเค ตอนนี้ Newton กำลังวิ่งขับรถกลับบ้านใช่ไหม ขับรถในหมู่บ้าน อ๋อในที่สุด Newton ก็มาถึงบ้านนะครับ อ้าวเลี้ยว
เดี๋ยว โอ
เอาเข้าตาอะไรเข้าตา
้ สงสัยต้องใส่แว่นตาละ รอบต่อไปอ่ะป้าย
อ่ะ
ฝุ่นไงมันเป็นฝุ่น
ชนไหมถอยหลังไหม
หายเครื่องยังลูก
อ่ะมา
ไป ถอย ถอยถอย มีกะได้ด้วยนะว่าจะยังไง อ่ะถอยแล้วก็หักพวงมาลัยด้วยสิลูก
อ่ะพ่อ
พอย่างพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวชนข้างหลัง โอ้ โอเค